เป็น set point ค่ะ
Match point แล้วค่ะ
โอ้โห
จุดนี้นะครับ เสิร์ฟมา
แล้วหัวเสาตีมาไม่ยอม ยังไม่ยอมครับฉันยังไม่ยอมครับเอาให้ข้ามไปก่อนแล้วครับเสิร์ฟมาสวยเอ้า
โอ้โห
เฮ้ย
แล้วได้ไหม แล้วข้ามมายังไม่ตายเคลียร์มาลูกนี้ เดียว โอ้โห
ดิวครับคุณผู้ชม
ไม่หยุดแล้วครับไปครับกระบี่เลือกมาหัวเสาฝั่งซ้ายยัดมาได้ครับอ้าวไปก่อนครับ15ครับ
เสิร์ฟมาค่ะ
จะเก็บได้หรือเปล่าในลูกนี้นะคะ
เสิร์ฟมาบอลแรกได้ครับเลือกมาให้หัวเสาฝั่งซ้ายตีฉลับไปนิดนึงได้อยู่ครับโอกาสของกระบี่ปีดบัตตีโฟกัสได้อยู่ครับยังไม่ตายบดินทร์เดชาให้มาหัวเสาฝั่งซ้ายยัดมายังอยู่ครับไม่ยอมกระบี่มาจังหวะนี้โฟกัสตีมาเรียบร้อยครับคิวอีกแล้วครับ
ได้ไหม โอ้โห บดินทร์เดชาค่ะ
ลุ้นว่าจะเป็นฝ่ายนำบ้างหรือเปล่านะ
เสิร์ฟมา โอ้โห ได้ไหม
เรียบร้อยครับ
โอ้โห
เอาครับขึ้นแท่นบ้างครับ 16 ครับ
เอายังไงกันคะ
เครื่องมาครับแม่เล่น5เซต้เลยครับจังหวะนี้ไปไหนก็มีจบหรือเปล่ายังไงลองโอ้ยอีกแล้วครับ
โอ โอ้ย
โอ้
ผู้บรรยายเริ่มลุกแล้วค่ะตอนนี้บรรยายทั้งผู้ชมที่สนามค่ะ
โห
เอาครับเสิร์ฟมา ไปไหนครับให้มาบดินทร์แทรกมาวางหลังบล็อกกลับได้ครับกระบี่แล้วเป่าแล้วครับเป็นแต้มของทางด้านบดินทร์เดชาศรีสิงหเสนีเสิร์ฟ
แมตช์พอยต์
ให้มา กระบี่ฟาดหัวเสาแล้วได้ไหม ฟาดยังไม่จบยังไม่จบครับไปต่อกระบี่อีกสักทีหนึ่งแล้วฟาดจังหวะนี้เรียบร้อยครับคิวต่อครับ
OMG
เสิร์ฟมา สลับเน็ตได้อยู่ครับบดินทร์ให้มาหัวเสาด้าน
เฮ้ยลูกนี้สวย
ลูกนี้
ขวาฟาดมายังตามไปได้ไหม
ลองได้ค่ะ
แล้วก็ตีบอลข้ามไปโอกาสของทางด้านบดินทร์ให้มาบอลเร็วบอลสั้นเรียบร้อยไหมโอ้โห18ครับ
บดินทร์ยังเป็นฝ่ายขึ้นนำก่อน
ค่ะมาเสิร์ฟมาค่ะรองได้เซตมาขึ้นลูกนี้
เอ้ย
โอ้โห ก็ยังรองได้ค่ะ
ตามไหม
ขึ้นอีกที ได้ไหม
จบไหมจบไหมจบเรียบร้อยค่ะคุณผู้ชม
โอ้
โอ้โห ทั้งกองเชียร์ทั้งตัวสำรองวิ่งกรูกันลงไปดีใจกับเพื่อนๆเลยค่ะ
โห
โอ้โห แม
ตอนนี้คือเสียงกรี๊ดนี่คือแบบโอ้โห
่